วันนี้นะคะเราจะมาทำ ภาพการ์ตูนนะคะ โดยเว็บ Toonme นะคะ นะซึ่งมันสามารถที่จะ ทำผ่านเว็บแล้วก็ลงแอปได้นะเมื่อทำเสร็จแล้วดาวน์โหลดภาพมาเราก็จะมาปริ้นแล้วก็ ใส่กรอบนะซึ่งเราเตรียมเครื่องปริ้นแล้วก็ กระดาษ photo นะคะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะแล้วก็กรอบรูปนะอุปกรณ์ครบนะคะ ทำยังไงนะคะ การแปลงรูปตัวเองให้เป็นภาพการ์ตูนนะคะโดยผ่านเว็บ Toonme นะคะง่ายๆเพียงสี่ขั้นตอนนะคะเราก็จะ นี่เราก็เตรียมการสอนเนี่ยนะเตรียมภาพเรียบร้อยแล้วนะคะมีภาพมีอะไรเรียบร้อยแล้วทำตามขั้นตอนนะคะ แค่เข้าเว็บนะคะ นะแล้วก็ เข้าเว็บเข้าเว็บ Toonme นะปึ๊บนะ เนี่ย Toonme ดอท คอม นะ โหลดอัปโหลดรูปนะคะอัปโหลดรูปรูปจริงของเรานะแล้วก็ เนี่ย เอาภาพมาปุ๊บมันก็จะแปลงไฟล์ให้เรานะ อย่างง่ายดายนะตามรูปแบบ ช้าเร็วขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะคะของใครของเรา นะ ปึ๊บ นี่อย่างเงี้ยนะ การ์ตูนแนวดิสนีย์นะคะเราก็ดาวน์โหลดไฟล์ปึ๊บ นะ นี่ เข้าใจแล้วไฟล์ก็จะวิ่งมา เป็นไฟล์รูปภาพ นี่ นะ จากนั้นเราก็จะปริ้นนะคะปริ้นนะโดยใช้กระดาษ photo นะคะ นะเลือกรูปแบบเป็นกระดาษ photo photo นะคะ ความหนา ความบางขึ้นอยู่กับ แกรมนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าแกรมนะก็ค่อนข้างหนาหนึ่งมันวาวภาพเราก็จะมัน แบบวาวนะคะถ้ามันด้านภาพมันก็จะไม่ไม่วาวนะไม่มันวาวนะคะแค่นั้นเองนะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กรอบนะคะ นะเรียบร้อยง่ายๆปึ๊บ ลองทำดูนะเข้า เว็บ Toonme หรือโหลดแอป Toonme ก็ได้ถ้าใครจะทำกับสมาร์ทโฟนนะคะง่ายๆนะคะปึ๊บ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ